ทำไมระยะเบรกมันเพี้ยนไปวะ ระยะเบรกมันเพี้ยนไปอ่ะ อีกแล้วอ่ะ
แต่นี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องลูกยางแล้วมั้งไม่รู้ว่าต้องรื้อดู
มัน ก็อ่อนอยู่แต่ไม่ปิ้น
อืม
มันขยับได้อยู่
ไม่รู้ว่ามีผลจากเพราะ ใส่ลูกปืนอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าลูกยางทน
อืม นั่นแหละ ทั้งสองอย่างเรายังไม่รู้ แต่ตอนนี้รู้สึกตูดส่ายมากแล้วครับ
เดี๋ยวเอาออกสัก สองข้อนะครับ ตอกเอาตัวนี้ออกตัวนี้ การตอกต้องตอกบนนี้นะครับไม่งั้นไม่ออก
เอาออกมาต่อกับพื้นได้ไหม
ไม่ได้
ได้ด้วย
ยุบ และไอตัวนี้ก็แหมไม่ค่อยดีซะด้วย มีแค่ไม่กี่ตัวนะเนี่ยลองดู
มีรถชาวบ้านมา
อืม
แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้
ชาวบ้านถามมาบอกตัดโซ่เนี่ยเขาจะเอ้ามึงตัดทำไมวะ อืม อืม เรียบร้อยหลุดแล้ว ฟึบ อืม
โอ้ ยังจับวาง เนินเมื่อกี้ที่เราพังนะ เราจะขึ้นใหม่แล้ว เราจะไม่ตกหลุมพรางมัน
กลับไปต้องเปลี่ยนอาร์มนะฮะ
ทำไมระยะเบรกมันเพี้ยนไปวะ ระยะเบรกมันเพี้ยนไปอ่ะ มันกดเยอะกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ ทางค่อนข้างหินพอสมควรนะฮะ หินลอยด้วย หินเพียบเลย แล้วคือถ้าเข้าตามลายร่องล้อของรถยนต์ล้อหลั งเราจะตรงกับไอ้พวกหินลอยๆทั้งนั้นเลยมันก็จะฟรี อ่าเห็นป้ายแล้วเว้ยม่อนอะไรวะมอนมอนมอนม่อน ม่อนแสนสุข โหทางรถเก๋งมาได้ไหมเนี่ย โคตรเอนดูโรเลยอะไรวะเนี่ย ดีนะซาเล้งเราใส่ยางหนามาแล้ว อีกแล้วอ่ะ
อีกทีนึง
หายใจกัน
เบาเบาเบา
ลองไปดูซิข้างหน้าหนทางเป็นยังไง ดูใกล้ยัง สวยอยู่นะ สวยอยู่สวยอยู่ อีกประมาณสองสามเนินอ่ะ ขึ้นไป แต่ข้างบนก็เป็นวิวโล่งๆสวยดีมีห้องน้ำเก่าๆอันนึง
ไปเรื่อยๆนะจะไม่ใช้รอบไวค่อยๆเดินตืดๆไป
สรุปแล้ว เราจบด้วยการลาก ช่วยลาก มันก็ยังพอไปได้แหละแต่ก็รอบมันต้องเดินเบาอะ โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มันมันเลื้อยยังวะ
สปาร์คดิ้นเป็นม้าเลยอ่ะ
เลื้อยทำไม
มันมันดึงไงมันดึงเองอ่ะ
มันผูกไม่เท่ากัน
เออ
ความตึงไม่เท่ากันไงมันก็ดึงก็ดึง
ดึงไปดึงมาดึงไปดึงมา เฮ้ยจริงๆมันสวยอยู่นะ
สวยสวย
แต่แค่กลางวันจะร้อนอยู่ แต่บอกเลยว่าเราไม่มีอะไรกินแน่
โอ้
โอ้ เดี๋ยวเราต้องหาลงไปหาอะไรกิน อาจจะจะต้องลงไปคนหนึ่งอยู่ข้างบนคนหนึ่งเฝ้ารถ เออ ตัดสินใจกันแล้วครับก็เดี๋ยวนอนกันตรงนี้แหละนะครับ ที่ อะไรนะ ม่อนแสนสุข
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 แสนสุขจริงๆ
แต่กว่าจะขึ้นมาได้โอ้โหทุลักทุเลครับ มีสัญญาณไหมเนี่ย
เป็นปลิก
อะไรเต็มแบตโอ้ สี่จี ก็เต็มครับผมมาทุคอ เฮ้ยที่รอยเขาก็เพิ่งจะทำกันนะครับอันเก่าก็โละๆทิ้งไป รู้สึกว่าพื้นไม้ยังแบบไม้ยังเขียวอยู่เลยนะครับ แล้ว
ปูไม่เป็นสนิม
รอยมีการก่อฟงก่อไฟนี่ก็น่าจะทำได้ไม่นานนะครับ ข้างบนก็สวยอยู่ก็น่าจะทำไว้เพื่อให้รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ เผลอๆวันหยุดที่ผ่านมานี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ มีตรงนู้นอีกทางขึ้นที่ผมดูรีวิวนะ ของปีก่อนๆก็คือตรงเนี้ยเป็นทะเลหมอกเลยนะ
อืมทะเลหมอกเลยเหรอ
ใช่
มีได้ไง
คนคนตรงนี้แน่นเอียดเลยทะเลหมอกหมดเลย แต่เราก็ไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะมีหรือเปล่า มีลมไหม
ไม่มี
<laughs>
อาจจะมีก็ได้นะ
เออวันนี้อาจจะมีก็ได้ ที่สำคัญเดี๋ยวเราต้องเตรียมมาของลงกันนะครับผมแล้วก็ สงสัยผมจะต้องลงไปหาซื้ออาหาร ซื้อน้ำขึ้นมานะครับ เนี่ยตะปูยังไม่เป็นสนิมเลย รอยยังใหม่ๆอยู่นะครับ ห้องน้ำมีครับแต่น้ำไม่มี ห้องน้ำมีแต่น้ำไม่มี ตรงนู้นก็มีจุดชมวิวอีกอันหนึ่งเป็นด้านบนนะครับขึ้นลงไม่ตรงกันนะครับขึ้นแล้วก็ลง เนี่ยป้ายก็เพิ่งทำนะ เนี่ยตะปูก็ยังใหม่ป้ายก็ยังใหม่อยู่ ยังทำได้ไม่นาน ร้อนจริงๆตอนนี้บ่ายสามกว่าๆนะครับ
ใช่
ต้องลากกันอย่างนี้เลยไม่งั้นขึ้นไม่ได้ครับฟรีเพราะว่า หางปลามันดึงนะครับซาเล้งมันหนัก พอหนักเสร็จแรงเครื่องเครื่องมันดันแรง นะเครื่องมันดันแรงเลยมันดึงเห็นไหมเนี่ย มันดึงเพลาไปตรงเนี้ยอาร์มบี้เข้าไปเลย กลับไปเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอาร์มแล้วหาอะไรที่มันแข็งแรงกว่านี้ กำลังเครื่องก็ได้อยู่อะ อาร์มรับไม่ไหว นะมีคนเดียวแบ่งกันคนละครึ่งก่อน ไม่รู้ว่าระหว่างทางสปาร์กจะเป็นไรหรือเปล่า เอาแล้ว ซื้อของกินก่อน ขอขึ้นไปดูหน่อย อันนี้ก็อีกม่อนหนึ่งเหรอ มีน้ำไหมเนี่ยโอ้โหล็อกไว้ด้วย น่าจะเป็น น่าจะเป็นของชาวบ้านนะครับ มีล็อกไว้ใช้ไม่ได้ เออหลวมแล้วดูแล้วน้ำไม่มีด้วย ได้ไก่ไปหนึ่งตัวหมูห้าไม้แหนมสองไม้ แล้วก็ปีกอีกสามปีก ข้าวเหนียวครึ่งโลเอ้ยไม่ใช่ข้าวเหนียวหนึ่งโล งงเลยซื้อที่ข้าวเหนียวหนึ่งกิโล โอ้ ครับมือเดียวด้วยนะครับ เฮ้ย ซื้อข้าวเหนียวมาโลนึงอะ เขาขายเป็นโลโลละห้าสิบ เออสบายรอด เอาไก่มาอีก
โหโคตรเหงาเลย
เออ อ่ะรับ
โลเลย นี่ที่แต่งแหลกขาด
รอตาย เมื่อกี้เจอลุงขายของเนี่ย เขาบอกโอ้กำลังอากาศดีเลยเช้าเช้าหนาวนะ เราบอกเอาละข้างล่างหนาวไม่หนาว เขาบอกข้างล่างก็หนาว แต่เขาบอกว่ายังไม่จัด
นี่ก็มา
ถ้าจัดต้องช่วงปีใหม่
บนก็หนาว
เวลาเหนื่อยๆร้อนๆก็หาอะไรที่หวานๆเข้าไปหน่อยได้นะครับ ทำให้เราสดชื่นเติมน้ำตาลในเลือด ตอนนี้หิวก็พยายามยัง เมื่อกี้จิบน้ำไปนิดนึงเดี๋ยวกลัวจะปวดท้องอยู่ ผมไม่หยดลงตัวครับโบราณ ให้บำรุงเต็มที่ครับมีโอวัลตงโอวัลติน โอวัลตินจะเข้าก็ได้นะครับ จะได้มีตังค์เติมน้ำมันไปเที่ยว อันนี้ครับไก่ย่างวิเชียรบุรีครับผม จะเข้าก็ได้โอ้โหเละนะ
ก็เดี๋ยวโลนึง
ข้าวเหนียวโลนึง
<laughs>
แม่ค้ามองหน้าไก่ตัวข้าวเหนียวโล
หนึ่งต่อหนึ่ง
อืม อยากรู้ไหมว่าข้าวเหนียวโลมันแค่ไหน อืมเทียบกับหน้า โลห้าสิบบาท หมดไหมเนี่ย
ไม่น่าหมด <laughs> หมดก็ไม่ใช่คนแล้ว
อยู่ได้ยันเช้าบอกเลย
อืม
หัวอดนะ เดี๋ยวเกิด กินไม่อิ่มลงมาอีกโอ้โหเสียวลา ปีกไก่
มันมีหลายปีกอ่ะ อ๋อซื้อเป็นไม้เหรอ
ไม้มัน อืม ตัวหนึ่งแล้วก็ไม่พอนะซื้อไม้มาอีกอัน
ตัวละครึ่งตัว
ตัวหนึ่ง
ไก่ลูกเจี๊ยบเนี่ยทำไมมันตัวหนึ่งมันน้อย
ตัวน้อยร้อยสามสิบบาท เจ็บข้าวเหนียวดีนะ
อืมอืมดี
ฮะ
มีบางที่เป็นอย่างนี้
เนาะ
อืม
รู้สึกมันเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวแปลกๆอย่างเงี้ยมีบางที่ นะครับเปรี้ยวเยอะ
เดี๋ยวเราจะนอนกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาฟืนแล้วเฮ้ยเราจะกางเต็นท์ก่อนหรือหาฟืนก่อนดีวะ
เออวะเราหาฟืนก่อนดีกว่า
เออเดี๋ยวมืด ไม้ไผ่เก่าๆ
อืม
แต่ดูแล้วมันก็จะไวหน่อย เนาะ
โอ้ย
ปึ๊บ ก็ เดี๋ยวก่อนที่เราจะ พักแรมกันนะครับเราก็เห็นศาลนะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับผม เอ่อก็เพื่อความสบายใจอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าปกติเขาไหว้เขากล่าวกันยังไงก็เราก็ไหว้ตามที่เราขออนุญาตนะครับคือขอ มาพักพิงพักแรมที่นี่หนึ่งคืนนะครับผมก็ ขอให้ผมและก็น้องชาย นอนหลับฝันดีนะครับ ก็คือไม่เกิดอุบัติเหตุเพศภัยอยู่ยงคงกระพัน คิดอะไรสมความปรารถนาทุกประการนะครับแล้วก็เห็นเขาเอาข้าวเหนียวมาวางอันนี้ผมก็ขอถวาย เป็น อาหารนะครับผมผมก็ไม่รู้จะวางยังไงนะ ก็เป็นไก่แล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับผม เนาะขอให้เราโชคดีนะครับ อยู่ที่นี่เราไม่ได้มาลบหลู่อะไรถ้าสมมุติว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปก็ ขออภัยนะครับผม ครับ แล้วก็กางเต็นท์กันนะครับ กางเต็นท์เตรียมนอนกันแล้ว ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกเราด้วยนะครับอยู่บนนี้ เออสักพักก็จะมืดแล้วตอนนี้หกโมงนะครับพระอาทิตย์นู่นเนี่ย พระอาทิตย์ตกแล้วเป็นสีส้มนะครับผมโอ้โหฟ้า
สวย
สวยจังเลยนะฮะ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็นั่งปั๊บเดี๋ยวพอเวลาเริ่มมืดเริ่มอากาศเย็นเราก็จะก่อไฟนะครับหาฟืนมาแล้วเพียบเลย สี่ทุ่มครึ่งแล้วครับผม อ่ะ
ดาวตก
ดาวตก
อืมยาวด้วยใหญ่ด้วย
โอ้โหไม่เห็น หันมากล้องพอดีเอาจริงๆเราอยู่ตรงนี้แบบรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้เหงียนดูดาวตกมานานแล้วนะครับผม
อืม นานมาก
เจอเป็นสิบสิบดวงแล้ว คือชั่วโมงนึงเนี่ยเยอะมากนะครับ ดาวตกเนี่ย ดาวตกนะครับ คือ เอาจริงๆอ่ะ มันมีทุกวัน มีตลอดตลอดเวลา แต่คือแบบว่าแค่เราไม่ได้แหงนมองขึ้นไปบนฟ้าเท่านั้นนะครับผม ถ้ามีโอกาสนะครับ นอนแหงนมองฟ้าปูเสื่อนอนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเห็นดาวตกได้เรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยผมเห็นกันเป็นสิบสิบดวงแล้วแบบ เฮ้ยมันก็เพลินดีนะ
อืม
อยู่แบบนี้ครับเนี่ยก็ก่อไฟนะครับ ก่อฟืนก่อไฟอยู่กันสองคนคุยกัน เปิดเพลงเบาๆ เพราะว่าไม่ได้รบกวนใครอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้
นี่อยู่ดึกดูดึกสุดในรอบ ที่ทริปนะ <laughs>
ใช่ ในรอบทริปเนี่ยคือ
ดึกสุดแล้ว
ดึกสุดแล้วก็รู้สึกว่า เออ มันก็โอเคสุดด้วยนะ เป็นคืนที่แบบว่าเอออาจจะแบบว่าไม่ต้องเกรงใจใครหรือเปล่ารอบด้าน แต่เราก็ไม่ได้เสียงดังโวยวายอะไรประมาณนี้ก่อไฟไปแล้วก็ดูดาวตกไปนะครับ กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ เนี่ย
มืด
มืดมันมืด กล้องอาจจะไม่ได้เห็นดาวตกหรอกครับ แต่คือเราก็ถ่ายลงถ่ายรูปไปรู้สึกว่ามันเพลินนะครับ ถ่ายรูปไปเออมันเพลินดีก็ดูนู่นดูนี่ดูไฟค่อยๆเติมไฟทีละหน่อยทีละหน่อยมันก็เออ อีกหนึ่งบรรยากาศตรงนี้ที่แบบว่าไม่เคยลืมนะครับ ลืมไม่ได้แน่นอน มาตรงนี้หนึ่งชีวิต ก็สามารถไปเล่ากับเพื่อนๆ ฟังได้ทั้งชีวิตเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่หนึ่งชีวิตหนึ่งครั้ง <laughs> ไอ้ดุนใหญ่นี่หมดแล้วค่อยนอนนะปอ
โอ้โห
ยังใหญ่อะมันก็ลามไปเรื่อยๆนะ ไฟแล้วแต่คือไฟมันจะโกกตัวเองหน่อย ก่อไฟไว้ก็ดีครับ ไล่แมลงด้วยแล้วก็ไล่สัตว์ด้วยนะครับ สัตว์จะกลัวไฟกลัวควันอยู่นะฮะ ก็คืนนี้ก็ดื่มด่ำบรรยากาศเอาจริงๆผมก็ยังอยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ได้ลองบรรยากาศแบบนี้ไม่ยาก ก็แค่มาใช่ไหมแค่นั้น หาเวลาว่างมาครับ มาดูบรรยากาศแบบนี้ เออ สถานที่ตรงนี้นะครับ บอกก่อนคือ ถ้าแนวผู้ชายมาก็ดีนะสำหรับกลางคืน ถ้ามาเยอะ แต่ถ้าแบบว่าแนวแบบผู้หญิงมาเดียวๆ หรือว่ามากับแฟนอะไรประมาณนี้แค่คู่เดียวก็ ก็เปลี่ยวอยู่นะ
ก็เปลี่ยวอยู่ถ้าแบบไม่มีไฟมา
ใช่ เตรียมไฟมาข้างบนไม่มีไฟนะครับ ข้างบนไม่มีไฟมีห้องน้ำแต่ไม่มีน้ำ <laughs> ถ้าผู้ชายก็ง่ายๆครับ ผู้หญิงก็อาจจะลำบากหน่อยแต่ถ้าผู้หญิงง่ายๆก็มีนะครับ เยอะ คือบางคนเขาก็ต้องเข้าตามป่าได้อะไรประมาณนี้ เตรียมอุปกรณ์ไฟมาให้พร้อม พอเวลาช่วงเย็นนะครับ ช่วงประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งหาฟืนไว้นะครับ เพราะว่าห้าโมงห้าโมงครึ่งพระอาทิตย์ตกแล้ว เริ่มมืดแล้วนะครับมากางเต็นท์ได้นะครับ
อาหารด้วย อาหารด้วย
อาหารด้วย บนนี้ไม่มีอะไรเลย ดิบๆ ชมวิวกันอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดมากไปหรือเปล่านะครับ อันนี้ <laughs> สามนาทีกว่าแล้วจริงๆก็อยากจะพูดกับเพื่อนๆอีกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ บรรยากาศตรงนี้บางครั้งมันไม่สามารถที่บรรยายได้แบบหมดทุกอย่างนะครับ ต้องลองมาสัมผัสเอานะครับ ผมบอกได้แค่คร่าวๆ คือเป็นไกด์ไลน์ ว่าสามารถที่จะต้อง เอ่อ คุณมาต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ของกิน น้ำนะครับ พวกทิชชู่เปียก ฟืน ไฟแช็ก อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามาหลายๆคนหลายๆเต็นท์เยี่ยมเลยนะครับ คึกคืนแน่นอนด้านบน ไม่ต้องเป็นรบกวนใคร ก่อไฟเสร็จก็ดับไฟนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปลามไปหาคนอื่นเขานะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ปิดคลิปก่อนละกันสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมก็นั่งดื่มด่ำบรรยากาศไปนะครับ อากาศดี ลมดี เปิดเพลงฟังโชยๆอะไรประมาณนี้เนาะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม